อยู่ข้างบน เนี่ยถ้าเอาฮักแพงขึ้นอะมันจะบังเห็นไหมพวกเธอก็ต้องมานี่สิมาโหลดมาโหลดมา ต้องหามันมีแดนเซอร์โซเฟียไป ไป ยืนไฮดรอลิก เอามาลูกมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวเร็วๆนักดนตรีรอมา หนูได้เต้นดาราคืนเดียวเหรอคะ ไม่ก็ไปค่ะไม่ซ้อมเพลงเดียวค่ะลูก เสดินเต็มตัวเลยค่ะแต่งตัวเลย ขึ้นมาให้หมดเลยนะมาให้หมดเลย จะได้บอกกระบะด้วยมาให้หมดเลย มาลูกมา หยุม จกตาแดนนะคะผู้หญิงมายังไบเนอร์ไบเนอร์มายัง อาจารย์ขาหนูขอดาราคืนเดียวรอบเดียวค่ะ อย่าเหยียบน้องนะน้องจะนั่งตรงนี้ <laughs> กูยานสู้เหยียบกู จะกดให้เธออีก มาแม่แม่อะไรค่ะอาจารย์ ฮะ ฮะ อีเจ เจมาเด้ออาจารย์เอาเลยค่ะมันเสียเวลาเอาเลยค่ะ ขออนุญาตนะ เลยนะจะกดเลยนะเธอจะได้รู้
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮาเส้นทางหมอลำชักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเวที
สิเป็นดาวเจริญฟ้า หรือสิหล่นจำธรณีสิมีบ่น้อวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟนแฟน
และขอฟังเสียงแน่นแน่น ยืนยันว่าแฟนแฟนยังเหนียวแน่น ยังคือเก่า และขอเสียงกรีดยาวๆขอเสียงกรีดเนี่ยจ้า อยู่ทรงดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจ อยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนาน ให้หักชาลา เด้อแฟนเอ่
ลงมาคนหนึ่งนิก โมโมมาเต้นฝั่งนี้ เต้เข้ามาเต้ โน่นโน่นขึ้นไป
รับบทนางฟ้าและที่ตามมาสาวชาวดินเป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรี
ตะวันเข้ามาอีกตะวันเข้ามาอีก
สลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางกลางไฟแสงสี อยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเราใจ
ผิวอาจดูสวยยังเต้นไปช่วยไม่ต้องทาสีถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใสตั้งใจเลยรำให้คนที่ตามองแล้วสุขใจเก็บความยากใดไปสู่สู่ใจของไทยบ้านเราเก็บความยากใดไปสู่สู่ใจของไทยบ้านเรา
แท้จริงคือสาวโพดำจำแจวปลาร้าแต่ข้างแท้ ขึ้นเวทีสมบูรณ์เป็นดาวลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คือภาพเก่า
ฝาแฝดโซเฟียเดินมา
เป็นสาวบ้านเฮาที่กินที่น้องนา
มานี่
รับบทดาราและสวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีคืนนี้ละนา
คืนนี้จบลงก็คงต้องไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า ดาวฟ้า คืนเดียว
แท้จริงคือสาวโพดำจำแจวปลาร้าแต่ข้างแท้ ขึ้นเวทีสมบูรณ์เป็นดาวลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คือภาพเก่าเป็นสาวบ้านเฮาที่กินที่น้องนา รับบทดาราและสวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีคืนนี้ละนา
คืนนี้จบลงก็คงต้องไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า ดาวฟ้า คืนเดียว
ขอบคุณขอบคุณแดนเซอร์ค่ะ อ่า เซตนี้ไปเอากระบะเหลืองนะคะ เซตแดงไปเอากระบะเหลืองเลย ฮะ
ถ้าอยากดูไลฟ์สดตอนโชว์ครับ เฮ้ยผมจะถ่ายได้ไหมนะ
ไปเอากระบะเหลืองขอบคุณแดนเซอร์ค่ะ แต่งตัวเลยค่ะลูกพ่อโออี
ไม่ไม่น้ำเปล่าจะถ่ายให้หรือเปล่านะ
เอาเลยค่ะ
ผมมีสองมือนะทุกคน
เซตข้างหลังไปเอากระบะเหลืองเลยค่ะลูกไป
ไลฟ์สด กล้อง
ขอบคุณครับเสร็จสิ้น สำหรับรอบหนึ่งนะอันนี้เลยที่ของอุ๋งอิงนะครับมา อย่างพี่จำน้องครับอุ๋งอิงออกแล้ว
เช็คเช็ค
เสียงแหบวันนี้นะครับวันนี้เสียงแหบเสียงเสียงไปน้ำผาชนะใดไปแหละ
ออกแล้ว
นี่นี่เห็นปะ ฮะ ครับ อ่ะนะครับเอาอุ๋งอิงมาลูก ส่วนบนเวทีนะครับตอนนี้ผู้ให้การสนับสนุนครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับอยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
อ่ะเดี๋ยวเราจะไป พูดคุยกับ นางเอกเบอร์หนึ่งของสาวน้อย
วันนี้เรามา
ลำเพลินโชว์กันหน่อยนะฮะทุกคนครับ
หาพี่น้องภาค ไอเดียนะครับเรามาเซตพิเศษนะครับวันนี้บริษัทมาเองกับสบู่สมุนไพรแท้นะครับวันนี้ก้อนละ
นี่ บรรยากาศหน้างานนะฮะ สาดเสิร์ฟเต็มไปหมดแล้วนะ อยากรู้ใช่ไหม
สามสิบแปดถึงสี่สิบบาทถ้าซื้อตามท้องตลาดทั่วไปแต่วันนี้เรามาพิเศษนะครับก้อนละ
ทำยังไงถึงจะได้ดู ผมอยากให้ทุกคนเห็นสภาพผมตอนนี้จังเลย
ชุดนี้นะครับสามก้อนสามก้อนลอยแถมก้อนหน่อยน้ำเส้นนี้ปกติอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่วันนี้
ผมน่าจะถ่ายรูปไลฟ์สดถ่ายคลิป โอ้โหเห็นใจผมหน่อยนะทุกคน
เรามาฝากท่านเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นสามก้อนครับพี่น้องเอาเดี๋ยวพนักงานของเราเดินหาขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง
นี่นะฮะบรรยากาศเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นางเอกเบอร์หนึ่งของเรานะครับเมื่อกี้
นะครับหลังจากพี่น้องสนจิตสนใจจะได้สบู่สมุนไพรยิงออนเปิดไฟแล้วที่งานของเราด้านหลังนะครับกับผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มโสมโอที
อ่า อ่าสัมภาษณ์ไม่ได้เสียงมันดังนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปนี้แป๊บหนึ่งเนาะ
ดีท็อกบีซิงและแอมกระทินวิตามิน
โอเคครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจครับช่องนี้เริ่มประเสริฐศรีนะฮะเดี๋ยว
ผสมสารสกัดจาก วันนี้
จะมีอะไรดีๆต้องติดตามกันนะครับนี่เป็นโชว์นะครับโชว์ปรับเปลี่ยนเพื่อให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับขอบคุณ
เราไม่ เรานำมา ให้กับพี่น้องทุกท่านอายุ
ที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
เดินไปที่บูธงานของ